กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทดินทองคอร์ปอเรชั่นจำกัด เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับเราอยู่กันที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับอยู่กับคุณลุงสงบครับผมจะพาคุณผู้ชมครับมาเรียนรู้ในเรื่องราวของสมุนไพรกัน
ครับครับ
นะครับเพราะว่าที่นี่นั้นจะบอกว่าเป็นบ้านสมุนไพรก็ได้
ได้เลยครับ
นะครับผมโดยที่คุณลุงสงบเนี่ยจะเป็นคนถ่ายทอดให้เอาง่ายๆก่อนว่าบ้านคุณลุงตรงโซนนี้เอาเฉพาะกลุ่มนี้นะ
ใช่ครับครับ กลุ่มนี้เลยครับ
มีอะไรบ้างครับอ่าต้นนี้
สิงหโมลา
สิงหาโมรา
ครับสิงหโมลา
อันนี้คือมันเป็นพืชประเภทไหนผมไม่เคยเห็นเลยอยู่เขาจะขึ้นส่วนใหญ่ก็จะขึ้นตามที่ยังไง
พืช คือตำป่าลึกป่าใหญ่เลย
อ๋อ
ป่าใหญ่ป่าต้องเป็นป่าที่เย็น
ต้องป่าเย็น
ป่าเย็นน้ำขาดไม่ได้
อ๋อต้องเป็นป่าดิบชื้นเลยอย่างเงี้ย
ป่าดิบชื้นเลย
อ่า
ป่าใหญ่เลยเขาจะอยู่ที่นั่น
อืมอืม ครับผม
แล้ว
คุณสมบัติของเขา
ว่านชนิดนี้ที่ได้ทำการทดสอบทดลองกันมาแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นว่านที่เข้ายามะเร็ง
อือฮึ
เข้ายามะเร็ง
อืม
ทีนี้เมื่อเอาว่านชนิดนี้ไปต้มกินต้มทานเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เป็นโรคมะเร็งก็ป้องกัน
อือฮึ อ่า
ถ้าหากว่าเป็นอยู่แล้ว
อ่าฮะ
มากินมาทานว่านชนิดนี้ก็จะบรรเทา
ครับ บรรเทาได้
จะบรรเทาได้
สิงหโมรา
สิงหโมลา
แล้วเวลาที่เราเอาไปทานเนี่ยทำยังไงบ้างคุณลุง
ไม่ได้ยุ่งยากเลยก็ทั้งใบทั้งกาบนี่ไปล้างให้สะอาดแล้วก็สับสับทุบๆก็เข้าหม้อต้มเลย
สำหรับใครที่อยากจะบริโภคไปเพื่อป้องกันในส่วนของมะเร็ง
ครับ
นะป้องกันได้
ต้องตัวนี้เลยครับ
ต้องตัวนี้เลย
ต้องตัวนี้เลย
สิงหโมรานะครับผมอ่าคุณลุงครับแล้วใกล้ๆมีอะไรบ้างครับตรงนี้ต้นเล็กๆเนี่ยฮะ
ครับครับ เอานี่สักต้นหนึ่งก่อน
อ่าตัวนี้ตัวนี้นะผมอ่านี่อันหนึ่งแล้วกัน
อันนี้ อ่าเอานี่ล้างจืด
ลางจืด
ล้างจืดนี่เลยตัวนี้เลย
ช่วยในเรื่องของ
คือคนเราทุกวันเนี่ยอาหารการกินเนี่ยจะมีสารมากมาย
ครับ
ทีนี้เมื่อมีสารมากมายแล้วจะทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเยอะเป็นโรคนู้นเป็นโรคนี้
อือฮึอือฮึ
ตัวนี้จะขับสารที่เข้าสู่ร่างกายได้ทั้งหมดเลย
ลางจืดนี่คือขับสารพิษ
ขับสารพิษต่าง
เพราะว่าทุกวันอาหารที่เราทานไปเนี่ยไม่รู้เราทานอะไรไปบ้าง
ๆไม่รู้แล้วมันสารอะไรนักหนา
อืมอืมนะครับอ่าลางจืดสรรพคุณคือขับไล่สารพิษที่อยู่ในร่างกายเราให้ออกไปให้หมด
หรือ ครับ สารพิษ อ่า อ่า อ่ายิ่งไอ้เครื่องหมักยาดองของของเมาต่างๆนี่
อ่าฮะ
หายจะหายเมาเลยอันนี้
อ๋อขับสารพิษเลย
ขับสารพิษเลย
อ่ะเดี๋ยวเราต้มให้ทีมงานเรากินซะหน่อย
อ่า
นะฮะอันนี้เอาอันนี้
อันนี้พญาพญาจงอาง
อันนี้คือ พญาจงอาง
อืม
ลักษณะคล้ายๆงู
อ่าคล้ายๆงู
อันนี้สรรพคุณคือ
อันนี้อ่าถ้า เขาจะไม่เอาไปกินไปทาน
อ่าฮะ
เขาจะมีไว้ป้องกัน อ่า งูเงี้ยวเขี้ยวขอจะเข้าบ้านเข้าเรือน
อ๋อ
เขาจะป้องกันไว้
เหมือนตอนนี้ที่มีข่าวว่างูเข้าบ้านเนี่ย
อ่า
นะถ้าเกิดเรามีต้นนี้พญาจงอางไว้เนี่ย
เนี่ย อืม
งูไม่เข้าเหรอ
งูจะไม่เข้าเพราะว่าเขาเป็นพญา
อ๋อ อ๋อ
จงอางเป็นพญางู
อ๋อ อ๋อ
เมื่อไอ้งูต่างๆมาได้สาบได้กินว่าชนิดจะไม่แอบเลย
อ๋อคือได้กลิ่นอะไรแบบนี้นะจะไม่เข้าบ้าน
ได้กินได้กินว่า จะไม่แอบเลย
อืมครับคุณลุงครับอ้าวใกล้ๆอีกสักอย่างหนึ่งแล้วกันครับ
อืม อ่าอีกตัวอย่างหนึ่ง
นะฮะอีกสักอย่างนะอ่า
อันนี้ ทองพันช่าง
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 อันนี้คือสรรพคุณของเขา
อันนี้แก้คัน
แก้คัน
อ่าอันนี้แก้คัน
อ่าฮะ
อ่าเป็นยาเป็นว่ารักษา
อืมอืม
ถ้าคันก็เอาใบนี้เด็ดใบก็สี่ตาห้าใบมันก็ยีแล้วก็ ไป
สดๆเลยเหรอ
อ่าสดๆเลย
อ่าฮะ
ถ้าจะใช้มากก็เอาไปตำ
ครับครับครับ
อ่าตำแล้วก็เอาไปพอกไปพอกไปทา
ทาเลย
จะหายคัน
อืม ทองพันช่าง
ทองพันช่าง
โอ้โหนะครับคุณผู้ชมครับและนี่ฮะคือเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสมุนไพรนะครับที่เราให้คุณผู้ชมนั้นได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเราเช่นเดียวกันนะครับเป็นว่านต่างๆบางทีบอกว่าเออเป็นความเชื่อด้วยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามันมันเป็นความรู้ที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ
อ่า ใช่ครับครับ ครับ บรรพบุรุษเลย
อืม
ก็นับถือมาชั่วลูกชั่วหลานบางคนได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโตมาก็ก็เอาอยู่ว่านนี้รักษามา
ครับผม อืมนี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นต่อไปคุณลุงพาไปดูอีกเพราะที่นี่สมุนไพรเยอะจริงๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเรื่องราวของการทำงานเกษตรแบบอินทรีย์นะครับเพราะอย่างน้อยสมุนไพรนี่ก็คือทุกอย่างก็เป็นอินทรีย์หมดเลย
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
นะครับสามารถโทรมาสอบถามอะไรเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับกับปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด